ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่สองในการเรียนอัศวินแล้วนะคะ สิ่งที่ได้ในวันนี้นะคะก็คือในเรื่องของการฟังหานะคะ โอกาสต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเรามากมายนะคะ โดยในอดีตเราเป็นผู้ฟังที่ดีอยู่แล้วค่ะ ในในความเป็นตัวตนของเรานะคะ แต่เราไม่เคยฟังหาค่ะ วันนี้ท่านอาจารย์เปิดช่องแล้วก็ให้เทคนิคในการฟังหาโอกาสใหม่ ๆ ที่หลังจากนี้ค่ะ เราคงได้ใช้การฟังหาตรงนี้หาโอกาสใหม่ๆ ความเป็นไปได้ใหม่ของเราตลอดนะคะ ส่วนในในเนื้อที่ของเอ่อความเป็นไปได้นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ในวันนี้ก็คือในเรื่องของการ recreate ด้วยนะคะ ก็คือเราจะต้องมีการเอ่อนำบทสนทนานะคะมา recreate เพื่อเอ่อส่งเสริมหรือว่าเพื่อชักจูงนะคะให้คู่สนทนานะคะ ในการที่จะผูกเร้านะคะ บทสนทนาให้เร่งเร้าประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของที่จะแบ่งปันนะคะ มันเป็นในเรื่องของการที่ว่าการให้นะคะ อย่างที่บอกว่าวันนี้ที่นีเดินเข้ามาในสมาคมนะคะ เราให้ด้วยใจนะคะ และสิ่งที่ได้รับในวันนี้นะคะ เราก็จะแบ่งปันด้วยใจสู่ทุกๆท่านนะคะ ท่านนะคะสามารถหาโอกาสแบบนี้ได้นะคะ จากสมาคมอีต้านะคะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ถ้าสนใจนะคะในการสมัครสมาคมนะคะ ติดต่อได้ที่นี่นะคะนายทะเบียนอีต้านะคะ เอ็น อี ห้าเก้าห้า ค่ะ ขอบคุณค่ะ